ฝันที่ไม่กล้าฝันวันนี้ชีได้ไปทำอาหารกับเชฟเอียน
นี่มาถึงก็ขอถ่ายคลิปกับป้ายก่อนนะคะ เป็นความทรงจำไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาทำอะไรแบบนี้
นี่ก็จะเริ่มคลาสแล้วนะคะ คลาสนี้ชื่อว่า A Taste of Christmas Magic นะคะ by Saha Stainless x Chef Ian ได้เจอเชฟเอียนตัวจริงนะคะ บอกเลยว่าเชฟใจดีมากไม่ดุเลย
และในคลาสนี้มีเชฟแอนด้วยค่ะ ใจดีไม่แพ้กันเลย
ซึ่งเมนูที่เชฟสอนวันนี้นะคะ ก็คือคริสต์มาสเค้ก
เรียนรู้จากที่เชฟสอนแล้วนะคะ ถึงตาที่ชีจะต้องทำเองแล้ว
ในคลาสนี้เชฟจะให้เราช่วยกันทำนะคะ นี่ก็เป็นพี่มิ้นจากคาเฟ่โกลเด้นนะคะ พี่เขาทำขนมเก่งมาก
ส่วนนี้คือคุณแม็กซ์แคนคุกนะคะ คนนี้ก็ทำอาหารน่าทานทุกอย่างเลย
ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการตะล่อมนะคะ เชฟก็เข้ามาสอนมาแนะนำนะ
จากนั้นก็นำน้องเข้าเตาอบนะคะ ยังยืนยันคำเดิมว่าเตาน่าใช้มาก
ระหว่างที่อบเค้กนะคะ เชฟก็พามาทำไอศครีมวานิลา มีการรมควันด้วย
แทนแทนแทนเค้กอบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย แวะเก็บ moment กับคุณพลอยจากช่อง Helpful Inspire นิดนึง ช่องที่ทำเมนูอะไรก็ดูน่าทานไปซะทุกอย่าง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เชฟสอนจัดจานนะคะ
มาที่เค้กของชีนะคะ ก็คือจุใจไปนิดนึง น้องก็เลยล้นนะคะ
เลยจะต้องมีการตัดแต่งนิดนึงนะคะ เชฟแอนก็เลยเข้ามาสอนเทคนิคการหั่นเค้กให้แบบไม่ยุบตัวนะ
เวลาเริ่มจัดจานจริงๆจังๆของชีแล้วนะคะ
สนุกมากชอบขั้นตอนนี้ที่สุด
แอบเก็บภาพของเพื่อนๆในคลาสนะคะ ก็คือสวยมาก
แทนแทนแทนหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ โปะไอศครีมวานิลาลงไปคือถูกต้อง เสร็จของหวานแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ของคาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กเนื้อค่ะ เชฟก็สอนวิธีขั้นตอนต่างๆเลยนะ พอ sear เขาได้ที่นะคะ
นะ
หลังจากนั้นก็จะนำน้องเขาเข้าเตาอบค่ะ
เวลาชีต้องทำบ้างแล้วแค่ดูท่าหยิบจับก็รู้แล้วนะคะ ว่าชีไม่ชำนาญด้านอาหารจริงๆ
ระหว่างที่รอเนื้อในเตานะคะ
ชีก็แวะมาชมของพี่เจษกินตามเจษกับคุณพลอยนะ คือน่าทานมากๆ
และเชฟ
ก็สอนจัดจานอีกครั้งนะคะ ช่วงเวลานี้ชีชอบที่สุด ตอนปาดฟักทอง puree คือลุ้นมาก
แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
จากนั้นราดซอสเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ชีพร้อมเสิร์ฟแล้ว ภาพรวมวันนี้คือสนุกมาก
ดีใจที่ได้มีโอกาสมา cooking class กับเชฟเอียนนะคะ